ดีค่ะวันนี้จะมาเก็บผักบุ้ง ไปทานนะคะผักบุ้งยอดอ่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะยอดอ่อนๆ ผักบุ้งริมบ่อนะคะ ปลอดสารพิษ คือ Wimol ปลูกตะไคร้ไว้ค่ะ ปลูกตะไคร้ไว้ ความจริงในบ่อก็จะอ่อนๆแบบนี้ค่ะแต่ Wimol ขี้เกียจเอาเรือลง เก็บริมบ่อไปทานก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ตกก็เลยเขาก็เลยยังไม่อ่อนเท่าไหร่ อันนี้ผักเสี้ยนใช่ไหมคะเพื่อนๆผักเสี้ยนอันนี้ไปดองจิ้มน้ำพริกกะปิอร่อย แต่ไม่รู้ว่าเป็นผักเสี้ยนที่เขาดองกินหรือเปล่า ดอกเขาสีม่วงๆเนี่ยค่ะ ใช่ปะคะ ใช่ผักเสี้ยนที่เขาดองกินปะคะ มีเยอะเลยค่ะ แต่ไม่กล้าเก็บกินกลัวไม่ใช่ ไม่ค่อยมีความรู้ด้าน พืชผักเท่าไหร่ ต้องแม่เขารู้อะค่ะแต่แม่เสียไปแล้ว แต่ก่อนแม่เด็ด เอาไปดองให้กินค่ะ พอแม่เสียก็ไม่รู้จักเลยว่าอันไหน กินได้อันไหนกินไม่ได้ อันนี้ยอดอ่อนมากเลย ผักบุ้งบ้านเรานะอร่อย ในบ่อยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะแต่ ขี้เกียจเอาเรือลง เก็บข้างๆบ่อไปก่อน ข้างๆบ่อก็อ่อน พี่มนชอบกินผักบุ้งเนี่ย ชอบกิน ผักที่มันเป็นธรรมชาติเงี้ย ชอบกินแต่เด็กๆแล้วค่ะ แม่สอนให้กินนะคะ แม่จะเก็บผักสมุนไพรต่างๆในบ้านน่ะ ในสวนนะคะ อย่างเช่น ผักกระสังอะไร เงี้ย ก็ยอดมะระ แล้วก็ยอด ไอเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ยอดกระทกลก เนี่ยแม่ก็จะเก็บให้กิน เอาไปต้มแล้วก็ผัดน้ำมัน หรือก็ไม่ก็อะไรนะ หยอดกะทิลงไปหน่อยค่ะ จิ้มน้ำพริก แล้วก็จิ้มปลาร้าหล่นนะคะ เนี่ยตาม อะไรนะ การกินอยู่แบบ พระนครศรีอยุธยานะคะ คนโบราณนะคะ Wimolชอบกินค่ะ พวกเนื้อสัตว์ Wimolไม่ชอบกินเท่าไหร่ค่ะ จะชอบจำพวก เนื้อปลาอะไรประเภทนี้ค่ะ หมูอะไรไก่เนี่ย ก็ ทานได้ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบเป็นเนื้อปลา เจออีกแล้ว วันนั้นฝนตกค่ะ ยอดอ่อนมากเลย Wimolก็เลยเก็บไปขาย ได้ต้องหลายสิบบาทเลย Wimolจะไม่เกี่ยง เงินนะคะ เงินมีค่า 10 บาท 20 บาทก็เป็นเงินนะคะ ตอนเด็กๆ Wimolจำได้เลย Wimolก็เก็บผักบุ้งนะคะ เก็บผักบุ้ง เก็บยอดมะระไปขาย
ช่วยพ่อแม่ค่ะ
จะส่งเราเรียนไปแต่ละบาทแต่ละ เราก็ต้องช่วยพ่อแม่เนาะค่ะ แต่เด็กสมัยนี้ไม่เลยค่ะ เด็กสมัยนี้ไม่เห็นความลำบากของพ่อแม่เลย ใช้เงินอย่างเดียวค่ะ เด็กสมัยนี้ จะเอาอะไรก็เอาให้ได้นะคะ ของแต่ละอย่างคือแพงมากๆ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย แพงมากๆเลย Wimolซื้อทีโอ้ โหมือถือ ซื้อมือถือก็ต้องมียี่ห้อนะคะ Apple อย่างเงี้ย 20,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย ซื้อทีน้ำตาแทบร่วงค่ะ จะได้เยอะแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยข้างในบ่อเนี่ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีผักกระเฉดด้วยนะคะ อันนี้ดูจากหลังบ้านนี่คือเป็นนี่สวนของป้านะคะสวนกล้วย ป้าเก่งมากเลยค่ะ ขนาด ท่านก็แก่แล้วค่ะ ประมาณ70 77ก็ยังทำสวนกล้วยได้ แล้วนำไปขายได้ราคา อันนี้สวนกล้วยบ้าน Wimol ค่ะ ที่เห็นไกลๆนู่นพ่อบ้านค่ะกำลังค้ำหน่อกล้วยอยู่ค่ะ เพราะว่ากล้วยเวลาสูงอ่ะ เขาโดนลมแล้วจะล้มเสียดายค่ะ เวลาออกหน่อออกไอออกอะไรนะคะ ออกเครือแล้วอ่ะแล้วมาล้ม เวลาเขาล้มไปเงี้ย เสียดายไม่ได้ขายเสียดายตังค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านกำลังง่วนเลยค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็ไม่ค่อยชอบกินกันนะ มี Wimol ชอบกิน แล้วก็มีไอ้ลูกสาวคนเล็กอะค่ะ ชอบกินผักกินอะไรค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว Wimol ขอไปทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ